ไม่ห้าเดลุ่มลึกแรง
ได้ลอยได้ลอย
เฮ้ยมันไปชนอันนู้นไหมอ่ะ
โอ้เด็กกันเด็กกันเลยเอาไหลน้อยก็ได้ มันแข้งมาเลย อ้าว ไม่น้อย หน่อยกูครับ ตัวเก้า
อันนี้อยู่วอไหม
เออช้างอุ้มดูไอ้วัว
โลหน้าแก่เบ้อยู่แต่ว่านะ
ดูไอ้นะเอาไปเด้วันนี้ไปลงโน่นดิไปลงไรโน่นกันดิ นั่นเหรอ เอา
โ
แปลกจัง มาก็อยู่บ้านติดนี่ เนี่ยผมมาถึงอันนี้แล้วถึงไอ้ ตลาดนัดซอยพะเนียง ว่าจะเข้าไปดูในบ้าน เข้าไป ทำแผงโซดาว่า แตกผมแกหายหมดเห็นท่านว่าจะไปเยี่ยมเลม่าผมคิดว่าเลม่ารถคว่ำ อ๋อไม่ ครับ ครับเชิญครับ
โฆษณา OYD ผมว่าท่านไปซื้อปลอกคอมารอไว้ได้เลยนะ
เออ
อยู่ยังกูเสี้ยวอะไรงู
รับรองว่าได้ใช้
อาจารย์อยู่ในกูเสี้ยวเลย
เล็กเพชรขี้หนูครับ
มันเล็กกินนู่นจริงๆกันนี่
ก่อนซื้อบอกคอผมว่าซื้อไอ้นี้ดี
สุดยอดสุดยอดครับ
ก่อนดีไหมอ่ะไอ้คนไหนแบกวิตาไหมผมว่าซื้อไอ้ตำรับตำราสำหรับการเลี้ยงนี่ประมาณนี้ดีกว่าไหม
แต่ละกันไม่ยอมแพ้กัน
อ๋อไม่ต้องซื้อไม่ต้องซื้อ search ดูในเน็ตวิธีการเลี้ยงไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อมาท่าน search ดูในเน็ตอย่างเดียวพอ อ่านเดี๋ยว ท่านระบุไปเลยจะเลี้ยงระหว่าง3 เดือนวิธีการเลี้ยงอะไรพวกนี้นะ ไม่ใช่อะไรผมกลัวเกรงว่านี่ผมไปซื้อมาชุดหนึ่งเมื่อ
โดดอย่างแรงนะดิ
สมาชิกออฟโรดก็
กี้หมดไปเกือบ
มันโดดอย่างแรงเลย
2 เท่า
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
อุปกรณ์สแตนเลสนี่แพงใช้ได้เลย
มันโดดอย่างแรงเลย
ครับ
โดด
สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีประเทศไทย
แตกไหมครับเมื่อสักครู่นี้มีแตกเชิญนะครับ
กำลังว่า
ขอบคุณครับโอวดีครับไอ้โฆษณาคิวแบบวิกตไม้ครับ ผมมีชุดเก่าๆไม่บอกฮะ ทั้งสร้อยคอทั้งตัวล็อกนะครับ
ต้อยต้อย
ยังอยู่ไหมยังอยู่ไหม
เทียบครับ
พ่อพ่อพ่อ
วันนี้ไปหาดูมาสแตนเลสล้วนเลยนะ หมดไปเกือบ2 เท่า
ครับ
เชิญ
โฆษณา UM ครับโฆษณา YU ครับแป๊บเดียวครับ
ไม่ต้องบอกให้เพื่อนสมาชิกรู้หรอกรู้อยู่ว่าใช้สตูดน่ะ
เงียบจังวันนี้
3S เด้อ
บ้านพรบ้านพร โน Echo 29 OYD ท่านรีบไปจับจองอุปกรณ์ที่ Echo 29 QWB
โอ้ลงไปพลิกข้างหลังเลย
นั่นน่ะปิงตัวนั้น
พลิก
ถ้าไม่ปิงตัวนั้นปิงนั่น
อ๋อ
นั่นอร่อยทำไมต้องปิงรูดไปนู่นรถกลางรถ อ๋อนี่ลงบ่ายบายโอ้ยไม่ต้องคุดไหม ไม่ต้องคุดตัวต้องไม่ต้องคุดลงบ่ายบายเนี้ย
ลงได้ลงได้นี่ลงได้
ลงบ่ายบายเนี้ย เพราะมันก็ดีไม่ได้ใส่มันมา
ดูกูใช้คลิปไปเดิมอยู่ เอาก็ส่งคันนี้ไปชิดขว้าหน่อยไป
ได้
คนผ่านทางเอา
รถผ่านไหมครับยกมาสองนิ้วโอเคนะโอ้อะไรโอเคนะครับ
โอเคครับผ่านครับผ่าน ครับผม
ลงไปเลยลงไปเลยลวดเลยลวดเลยลวดเลย
ลงไปเที่ยวไปอย่างได้เลย
ไม่ขึ้นด้วยนะ
การไปเวลาก็เป็นอย่างได้
อยากรอมา กูก็อยากรอหน้ามาคือที่สุด
โอเคโอเค
เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้น
ลงไปก่อนลงไปก่อน
ผมต้องไปเล่นนู่นเลยได้ผมต้องไปเล่นนู่นเลย
เล็กเล็ก เล็กถอยหลังนิดเล็กโอเคโอเคไม่เบื่อครับ
อยากมาก็ต้องอยากมาอยากมาอยากมา
ได้ได้ อยากมา โดเข้าข้างในเลยไปวนกันในเลยข้างในครับรถผมผูกมาลงไม่ได้เอาหลัง ลงไปดู เดี๋ยวผมลาให้ไป เดี๋ยวผมลาให้ต้องมีวิ่งกับบอลอยู่คันนึงเข้าใจไหม
มาตองไหมนี่ต้นไม้นี่วิ่งได้วิ่งแต่หลังก็ได้ เรียกนี่แต่คน
ไม่อยากนี่ตรงนี้ผมเลยตามนั่นนะ
ไปไปไป อย่าบันอย่าบัน
ตรงนี้นะ
โบหน้าใส่กัน ใส่โบหน้ายัง เร็วเลยไม่ได้คุยตอนนี้ นี่คุยลึกเลย
ถอยดีๆนะถอยดีๆ
ต่อก่อน
ถอยยาเนี่ยได้ ถอยช้าๆก็ใช้ถ้าไม่ได้เดี๋ยวลักเดินหน้าช้าๆลงไป ถอยหลังช้าๆลงไปถ้าไม่ได้เดี๋ยวค่อยเอาเดินหน้าไม่ป่ะหน้า ไม่ต้องหักหมักไม่ต้องหักหมัก
อยากมา ขึ้นขึ้นขึ้น เอาคุดแล้วคุดแล้วจบมาจบจบ
มันเหล็กเจ๊งมันต้องมันโผล่เลย
ลงไป
ก็อย่าหักหมักก็ใช้อย่าหักหมักก็ใช้อย่าหักหมักโอเค เอาหักนิดนึงหักนิดนึง โอเค
โอเค ยากมาก
เอาปล่อยย่างอะไรเลยที่ไหน โน่นี่เลยถ้าของ
ช้าๆลงไปช้า
ๆลงมาฟังตรงนี้ตรงนี้ ต้องกันดูดิ
นี่ถ้าใครรู้ลายนะขึ้นมาไหมนี่ถ้าใครรู้ลายเย็บนี่เลย
โกมอันนี้มายัง
เย็บนี่เลย
ลงเลยลงเลยลงเลย
นี่เลยเย็บนี่เลยขึ้นนู่นเลยกำลังไปเลยอย่าวัดลูนี่ไม่ส้นกับลูนี่ แต่ว่าถ้าพลาดแล้วไม่ขึ้นไม่รถแค่เฉยๆที่ไปนู่นแล้ว
อันโหลดซ่อนกันเลย
ใช่
ลักษณะเส้นทางนะรู้ไหมดินมันอ่อนเลยซึ่งแบบนี้มันเป็นทางเขาหักโค้งไงแต่ว่าโอเคต้องแบบนู้น
นี่กูใช้เย็บนี่
เอาคุดนี่นู้นแล้ว
ไม่ต้องพูดเย็บนี่เลย เย็บเลย
นี่มานี่มานี่
เย็บเลย
เร็วแล้วที่มาตอนนี้
ตันเย็บนี่ตันเย็บเลยนี่ใบไม้
เย็บต้นไม้เย็บใบไม้นี่
กัดได้ลงมาแล้วนะ
นี่ขึ้นลายนี่ผล
ลงมาติดไอ้นี่ มายัดตรงนี้
ไอ้นี่มันต้องใช้ตัวแน่โพโลโกไปมอน
ไม่ตรงนี้มันติดตรงนี้
อะไรตอนนี้ต้องใช้โพโล
ไม้นี่คุดตรงนี้ลงไป
โลมันต้องใจเร็วต้องใจความเร็วตรงนี้
แต่ต้องเร็วมาถึงนี้มันหักตรงนี้ตรงนี้มันเป็นลุ่มอยู่ไงเดี๋ยวมันยังไม่แน่นเดียว
ผมทางสายรูดเลย โอ้นายแกบ้านทางส่วน
หัวได้ไปตกปลา
ผมถือนู่นมันเดี๋ยวเอามาคว้าตรงเดียวแล้วนี่ไปปลายเกรดตรงนี้เลย กลัวตอนนั้น กลัวตอนนั้น กลัวตอนนั้นอย่ากลัวตอนนั้น ปลาอยู่ที่นี่ แกเป้านี้เลยเป้านี้มันเป็นลูกอะไรวะ เพื่อบอกผม
ขึ้นมาตรงนี้ขึ้นรถขึ้นมา
ขึ้นไงแรงเลยก็ทีนี้ยศเลยมั้ง
ให้กำลังรถต่างๆ
มาไม่เอาอยู่ตะกี้
เอาเล็กน้อยเล็ก
ต้องเกณฑ์ที่ว่ารถธรรมดานี่มาวางพี่นก มาวางพี่นกเป็นโอ้ยสุดยอด รักกันเนี่ยอย่าวางกันได้มา
อย่าปั้นนะอย่าปั้นนะปั้นไม่ได้นะ
กูใจต้อยบอลกูใจ
ไม่ได้ก็แค่มาพี่น้องก็มาวางโบวิน
ไม่ รถธรรมดามาวางโบวินเป็นพี่นก
ธรรมดาเบอร์รถอ๋อ
ธรรมดาตัวนี้เลยก็มาวาง
เครื่องไหมวางเกียร์ไหม
วางเกียร์ไม่วางเป็นโบวิวแต่ว่าอะไรวางพี่นกแล้ว
เราหน้ารุ่นไหนกันนี่
ครับ
ได้เร็วได้เร็วได้เร็วเดี๋ยวกันสี่คน
เอาทีกันเอา
ถ้าไม่ได้แกอย่าเพิ่นมันจะคุดลึก
เอาสักทีเลยลงไปไป
นั่นในกูเสี้ยวไปพิงนู้นนั่นเลย แต่ว่าเดี๋ยวมันไม่ลึกเท่าไรตรงนั้นนะไม่ต้องกับ
โอ้ย
มันเดือด
ยิงแอร์ก่อนยิงแอร์
ไม่
แอร์ล็อกเกอร์กดแอร์ล็อกเกอร์กัน
แกเบียดมาทรายหมาไง
รอไก่ขี้รับอยู่แล้วไม่เป็นไร
นั่นแต่ธรรมดาพลิกกันนั่นแหละครับนั่นแกโรชี่
รอไก่ขี้รับอยู่แล้ว
ไม่ได้
เดี๋ยวพังเนี่ยเดี๋ยวพังเนี่ย
ไม่แกมาเจาะตรงนี้
ไม่ได้เดี๋ยวพังเนี่ย พ่อ
ลงไม่ได้
วิ่งก่อน
ไม่
วิ่งก่อน
ถ้าลงให้ตรงเลยให้รอตรงให้รอตรงลง
วิ่ง วิ่งวิ่งอย่าลงวิ่งเลยอย่าพัง
จากวิ่งจากวิ่ง
พังนี่
จากวิ่งเดี๋ยวบัง
มันที่พังอยู่แล้ว
จากวิ่งจากวิ่ง วิ่งนะวิ่งนะ เบียร์ก็ว่างหน้าวิ่งเลยจัก เดี๋ยวยังไงก็ว่าเปลี่ยน
ฮะไม่แกไปเข้าโน่นที่ยังไงถ้าแกตรงมานี่นะ
ขึ้นมาเลยมันขึ้นหงายตรงนี้เพราะว่าปลาเปลี่ยนตรงนี้
ใช่
พังไม่เพื่อไอ้เกียร์ยังไอ้เกียร์ยังไอ้เกียร์ยังก็ต้องเสีย5,000ไม่ใช่ออปาได้
โอ้ยอย่าไปอย่าไป อย่าไป
ไม่ต้องใช่ลงวิ่งนี่
อย่ามันอย่ามันขึ้นมา
ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะ
เอาเลยเลยเลยเยอะเลยมันเลยมันเลยมันเลย
พ่ออย่าไปเลย
พังพัง
ขึ้นไปขึ้นไป
เลยเลย
ขึ้นมา
เลยเลย พังแล้วเยี่ยมอย่าเยี่ยมไม่เยี่ยมมันพังแล้วเยี่ยม
เดี๋ยวคนวิ่งก่อน
ไป แกมาครับมาลงเองตัวนี้
เดี๋ยวลงไปนั่นเดี๋ยวให้ป๋าเอาขึ้นมา
ไปเอารถมาเร็ว
เห็นไหมนี่ถ่ายก็อัดอยู่
ป่านนี้
เอาโอเค
ยังไม่ได้แล้วไม่รู้ไปเที่ยวใครได้เร็ว
เอาไป
พอปล่อยถึงอ่ะก็ตรงนี้ทิ้ง
อยู่บ้านให้ทายาไม่ทาน
ยาแค่บ้านไม่ท้า
ยาแค่บ้านไม่ทาน
ท้ายเบือนนะ นี่มันไม่การลงอ่ะอบรถ เลยแต่ละคันนะฮะแต่งเป็นเส้นไม่หันลง เจ็บปวด ทำลายทางแล้ว เบรกแล้วเบรก
เฮ้ยเลี้ยวพวงมาลัย
เบี้ยแล้ว
พวงมาลัยไปซ้าย ซ้ายเลย
ไปเลยไม่ต้องกลัวไปเลย
อะไรอ่ะนี่หนังข้างๆไม่รู้เรื่องเลย
กลัวอะไร
วันนั้นพวงมาลัยไปโดมา
ไปทางโน้น เดี๋ยวไหลเตี้ยแล้วนี่ไหลเตี้ยแล้วไปก่อนเนี่ยมันจะขึ้นมาก่อน ไปจอดไว้จอท้ายโน่นเลย
ไปโน่นไปลุยข้างใน
ลงมาลงมา
ลุยข้างในก่อน
ไปจอท้ายไปจอท้ายใช่ไหมใช่
เดี๋ยว
มาแล้วเดี๋ยวเลย
ดูของใครดูมาเล่นอยู่กันแล้ว
คิดมันนักอยู่
ลงมาแล้วลงแล้วผู้ชายลงมาเลย
ตอนนี้ เช็คเรือกี้ของสารวัตรเตือนครับ เดี๋ยวฝากฝังอะไรหรือเปล่าครับ อย่าเบรกอย่าเบรก
ไม่ต้องเบรกไม่ได้ปล่อยเลย นี่ ฟังเลย
โน่ไปทางไปจอดท้ายพ่อไปทางนู้นเลยเนี่ย ไปทางนู้น เฮ้ยตะโกนก็เด็กมวยเบียร์ไปจอดท้ายทางนู้นเลยไอ้คันนี้ลงไปลงอย่าเบรกไล่ไปเลยไล่ไปเลย
ไปไปไปเลยปล่อยไป
ไล่ไปเลย ไม่พักไม่พลิกไม่พลิกไล่ไปเลยถอยไปเลย
ผมบอกให้ไปให้เล็กไง
ต้องไปเลยต้องเลยอย่าเลี้ยว
มันเลี้ยวมาถึงกับปุ๊บไปเปิดช้ามันรถมันมาส่งมาน้อยนะ ไม่ดิมันโอน ไปก่อนนะเดี๋ยวเราขึ้นก่อน เราขึ้นไม่ได้แล้วนี่
เอาไปถอยไปก่อน
ไป
พี่คุณถอยแกขึ้นทางนี้แกเที่ยว
มาแล้ว
ไม่ยายแกเที่ยวแกไม่หันตรงไม้ให้แกตรงขึ้นมาทางนี้ เอา ไม่แต่งแล้วแต่งลายแล้วเมื่อวันนี้ไง โอ้ แล้วเพื่อเราโทรศัพท์เข้ามาเล่นอัพโหลดกันนี่อย่างเร่ง ทุกอย่างเลย เจ้าฟ้านั่งไม่โค้งเรียกกันมา นี่เขาเล่นกันทุกอย่างเลยเทียบเครื่องไม้ ตาสั่งนั่งไม่โค้ สีนั่นปูนะ
เลยไป
ไงแล้ว
ไป นี่นั่นตรงนี้มีแต่หน้าเลย
ผมชายตามป้ายครับลายต่อไป เลยเชิญครับ
มารับกันดิขึ้นไม่รถ
ไหนได้
พี่อยากสั่งอะไรไว้ไหม
บอกเมียมารับด้วย
โอเคได้ครับเรือบอกคนยกไอ้เช็ด
อย่าเบรกอย่าเบรกอย่าเบรก
เอากลับไปดิ ยันกลับไปดิ
อย่าเบรกนะไล่ไปเลย
ปล่อยไปเลยก็ต้องอย่าชิดขว้ามาร์กอย่าชิดขว้ามาร์ก
เนี่ยรักท่านมีอยู่เร็ว อย่าเบรกอย่าเบรกไล่ไป
ไม่เล็กพอจะรู้เล็กพอจะรู้เบสิกแล้ว
เราเล่นแต่วิดีโอของ YouTube นี่ <laughs> ผมนั่งเลยทุกวันของ YouTube เลยเบสิกมันอะ ว่ามันปั่นผือปั่นผือ
ไม่ไปทางนู้น
มันดีอะได้ลองนี่
เกี่ยวตู้แบบไหน
โอ้ทางต้นไม้แหมกูว่ามันอะไรมันดัง โอ้ใช้ฟรีล็อกไม่นั้น ครับ
เอาไอ้นมมุนมุนไอ้นมมุนแต่ว่ามุนมุนมุน
เอาเราไล่กลางล่างด้วย
ไปไปไป
ไปเลย
เอาไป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  กลางล่างไป
เมื่อกี้ไปลงนู้นเหรอ
ไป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 
เดี๋ยวเดี๋ยวไปลูกก้อน
พี่มอน ขึ้นนะ ยังครับยัง
ไปเลยขันเล็กก่อนไปข้าไหม ไปเลยเข้ามาเลย
เดี๋ยวพี่ไม่กินเลย เป้ก็ไม่กินไม่
แล้วนี้ไม่ขึ้นลงไปด้วย
เฮ้ย
เติมไปเรื่อยแล้วพูดดู ไอ้โก้ไปเลย
ไปลงไปเลยลงไปเลย เอาเบรกยางไปเลย
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ทัน
นี่กันข้าวอ่ะ
อย่างเลยไหมอย่างเลยไหม
เอาแค่มาเร็วต่อเช้าไม่มีแล้วนะมีรอบนี้รอบเดียวนะ ระวัง
ถอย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 
มันเบียดไปนั่นแต่กลัว
มาเบียดทางนั้นเบี้ย
ไปทางโน้นนะไปทางโน้นเอ็กซ์ไปทางโน้น
ขับรถ
เดี๋ยว
ไล่ลงไปนะไม่ต้องเบรกไล่ลงไป
พี่นกยัง ให้พี่นกยัง
แต่พี่นกฟังเลย
แล้ว
เตะก่อน เอาไป อยากมาหน้าผมอะไรอยากมา
เฮ้ย
เอ้ย
ไม่ต้องเบรกไม่ต้องเบรกไล่ไปเลย
นี่ไอ้ตอนลุงเนี่ยพวกเนี้ยลุงตอนขึ้นไม่กล้วย
มาอย่างเมคถ้าเมคปัดเลยถูกต้องแล้ว
เอาดูเอา เที่ยว เอาไป
ไปเลยลายนั่นแล้วไปเดี๋ยวอะไร
มาเลยมาเลยมาเลย
ไปดูเลย ลองช่วยลงไปด้วยเลย
ตรงนี้เกือบดับอ่ะเดี๋ยว ตรงนี้เกือบดับอ่ะ เดี๋ยวเกือบดับอ่ะตรงนี้เนาะ
ลุกแก่ก่อนลงครับ ไม่ติดเลยขึ้นทวนเนี่ย
ติดขึ้นไปแล้วนะ
ทางก็ไม่ใหญ่หน้าเตียงเลยเข้าขึ้นเลย
คันนี้มันต้องปัญหาเลยคันนี้
มันเด็กแล้ว นั่นน่ะ ใจแกถึงอยู่แล้วแหละ
ไม่มีปัญหาคันนี้
มันดีอยู่
โคตรแรงมึงมาไอ้ของเองกัน
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
เอาเป็นแค่ ด้วย แค่ ไปซ้ายไปซ้าย อย่าเลยอย่าเลย
สายนี้ไก่ไปไหมเนี่ย
อย่าไม่มันเนี่ยมึงต้องรับกูแล้ว
ไปไอ้นั่นมันตัวนู้นตัว
ไม่ ได้ก็
นี้ไปตัวนี้
ไปแล้วก็ไปแล้ว
ติดก็ต้องติดแล้วนั้น
แล้ว
ปัดเลย
ต้องไปได้ดีวะไม่ได้
ข้ากัน
ลงไปเดี๋ยว
เอ้าเดินมาแล้วเดิน
เนี่ยกี่ใต้ดอกยันผมเห็นดอกยันนั่นเลยเป็นช่วย ปลักไฟแล้วมาถ่ายคน